จะไปต่อหรือพอแค่นี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
สวัสดีครับ และเช้านี้ เราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาลงบันไดเสียว
ไม่เสียวไม่เสียว
เสียวไหม
ไม่เสียว หนูไม่เสียว แต่ป้าแหละเสียว
ม้าเสียวอะตีม้าตัวใหญ่อ่ะ
ก็หนูไม่เสียวหนูเพราะว่าหนูไม่อ้วนเหมือนป๋า
อ๋อเหรอ
ป๋ากินเยอะป๋าไม่ค่อยป๋าทำไมไม่ไปป๋าจะออกกำลังกายเหมือนลุงกิจบ้างอะ
<laughs> ออกกำลังกายเหมือนลุงกิต โอ้
ป๊า
ตายแล้ว
ยังไม่ออกกำลังกายนานแล้วนะ
โอ้
เบื่อแล้วนะ
โอ้
เบื่ออ้วนแล้วนะ
อยากให้ป้าผอมเหรอ
เขาหากินโอเค
เอาละครับนี่ตอนนี้เรากำลังจะพา
อะไร
เด็กๆทุกคน
นี่แหละ
ไปดูตรงนี้ครับนี่เห็นไหม
ไปด้วยนะ
ตรงนู้นมีปั่นเป็ด นี่แล้วก็ตรงนี้มี ที่เล่นน้ำเมื่อวานชมพูเล่นไปแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปไปเลย แต่วันนี้จะพาไปดูครับผม ตอนนี้ชมพูกำลังจะไปหาพี่ภูพี่ภูคือใคร
พี่ภูคือคนเล่นน้ำด้วยเมื่อวาน
อ๋อพี่ภูคือคนที่เล่นน้ำกับชมพูเมื่อวาน
กับพี่เพร์ล
โอ้วันนี้ก็ยังเล่นกันอีกชมพูไม่เล่นเหรอลูก อยากเล่นไหม อยากอะสิ <laughs>
บางคนพูดเลยว่าเขาไม่
เรียกพี่ภูนะ
พี่ภูพี่เพลิน เรียกสิพี่ภูพี่เพลินเขิน
นี่ครับโอ้โหไง นี่ นี่ <laughs> โอ้โหเป็นไงนี่กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบ
อันนี้ใช่ลูกของ เพื่อนก๊อฟปะ
ใช่ใช่มั้ง เอาคานครับคานครับ คานครับ <laughs> โอ้ยน่าสงสารอยากเล่น
ไม่ต้องเลยป้าเธอผิดเองเธอเป็นคนพูดว่าเธอไม่พาลูกเล่นแล้ว เองอ่ะ
เอาตกน้ำตกน้ำ ตกน้ำ อุ้ย
จริงนะคะ
อุ้ยจะตกน้ำไหมเนี่ย
อ่ะถอดรองเท้าไปกับพี่เขา ชุดไม่มีเปลี่ยนแล้วนะลูก
เอาแล้วไปแล้ว
พี่ภูพามาข้างในค่ะน้องมาตรงนี้หน่อย
เอาละครับชมพู
โอเค นั่งตรงกลางนี้เลยนะคะ
ได้ขึ้นเรือครับ
นั่งตรงกลางนี้เลย ก้าวเข้ามาเลย น้องภูจับ ชมพูก้าวเข้ามาค่ะ โอเคหนูหันหน้าตรงนู้นลูก
เปียกอยู่ดี
ไม่เป็นไรเปียกตัวนิดนึงโอเค
นั่งเลยนั่งพื้นลงไปเลยชมพูนั่งลงไปเลย
ครูนั่งไปเลยลูกโอเค
โอเค
ไปแล้วครับ
น้องเพลิร์นไปเล่นได้ต่อ
อย่ากระโดดเลยชมพูชุดไม่มีเปลี่ยนนะลูก นั่งเก่งเลย
นั่งเก่ง
<laughs> โอ้ ชมพู บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
มัวเก่งเก่งเก่ง ไปแล้วชมพูน้องเกียร์อยู่ข้างหน้าลูก ชมพูมาแล้วมาแล้วเก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งโอ้หงิกไปหมดเลยนิ้วเนี่ย
นี่เป็นบันได ลองยาก ลองยาก
ไปต่อไหม
จะไปต่อหรือพอแค่นี้ พอแค่นี้
โอ้ไม่สู้แล้ว ก็ไปส่ง
เก่งยากลัวตก
โอเ
ขอบคุณนะ
โอเ
ค
คะคุณค่าค่ะขอบคุณค่
ค
ขอบคุณค่ะ
ะ เดี๋ยว
อยากเล่นน้ำมาดี
อยากเล่นน้ำเหรอ
อยากเล่นน้ำก็ให้ปาไปหยิบชุดว่ายน้ำของหนูมาแค่นั้นแหละปาจะหยิบหรือเปล่าแต่มาไม่หยิบนะไม่เดินแบบนั้นไม่ขาวแล้ว
ถอดเป็นเปล่า บีบตรงนี้บีบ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  บีบดิบีบนี่บีบนี่ ชุบ อย่างนี้ โอเคมาให้ป๋า อ่ะ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูปลากันต่อใน EP หน้าเป็นปลาเงินปลาทองยักษ์ อ่ะชมพูบ๊ายบายเพื่อนก่อน บ๊ายบาย
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย